สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Bike Inspire วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสุดยอดขีปนาวุธต่อต้านเรือที่ทันสมัยที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ Exocet MM สี่สิบ Block สาม ที่จะมาปฏิวัติวงการอาวุธทางทะเลกันครับ แนะนำ Exocet MM สี่สิบ Block สาม Exocet MM สี่สิบ Block สาม คือขีปนาวุธต่อต้านเรือที่พัฒนาโดยประเทศฝรั่งเศส ภายใต้บริษัท เอ็ม บี ดี เอ ซึ่งได้รับการออกแบบมาเพื่อโจมตีเรือรบขนาดใหญ่และเป้าหมายทางทะเลที่มีความสำคัญสูง ด้วยเทคโนโลยีล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้ เอ็ม เอ็ม สี่สิบ Block สาม มีประสิทธิภาพสูงและสามารถตอบสนองภารกิจทางทหารได้อย่างยอดเยี่ยม จุดเด่นและความสามารถหลัก หนึ่งในคุณสมบัติเด่นของ Exocet MM สี่สิบ Block สาม คือระยะยิงที่ไกลขึ้นถึง สองร้อย กิโลเมตร ซึ่งถือเป็นการก้าวกระโดดเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า นอกจากนี้ยังมีระบบนำวิถีด้วย จี พี เอส และ อิน เอ เชียทำให้ขีปนาวุธนี้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ แม้ในสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยหรือมีการรบกวนสัญญาณ ระบบนำทางที่ปรับปรุงใหม่นี้ยังช่วยให้ เอ็ม เอ็ม สี่สิบ Block สาม สามารถเปลี่ยนเส้นทางบินแบบไดนามิกได้ ทำให้สามารถหลบหลีกการตรวจจับของเรดาร์ฝ่ายตรงข้ามได้ดียิ่งขึ้น เพิ่มโอกาสรอดพ้นจากการถูกสกัดกั้น การใช้งานและการติดตั้ง Exocet MM สี่สิบ Block สาม สามารถติดตั้งได้ทั้งบนเรือรบขนาดกลางและใหญ่ รวมถึงเรือฟริเกตและเรือพิฆาตการติดตั้งระบบยิงทำได้ง่ายและรวดเร็ว ช่วยให้กองทัพเรือสามารถเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีโดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเรือมากนัก นอกจากนี้ขีปนาวุธนี้ยังมีน้ำหนักเบากว่ารุ่นก่อนหน้า ทำให้สะดวกต่อการเคลื่อนย้ายและจัดเก็บในคลังอาวุธ ช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการปฏิบัติการทางทะเล เทคโนโลยีการทำงานของ Exocet MM สี่สิบ Block สาม การทำงานของ เอ็ม เอ็ม สี่สิบ Block สาม เริ่มต้นด้วยการยิงออกจากแท่นยิงบนเรือ หลังจากนั้นขีปนาวุธจะบินขึ้นสู่ระดับความสูงที่เหมาะสม แล้วใช้ระบบนำทางแบบ จี พี เอส ช่วยในการเดินทางไปยังเป้าหมาย เมื่อขีปนาวุธเข้าใกล้เป้าหมาย ระบบเซ็นเซอร์จะเปิดทำงานเพื่อสแกนและตรวจจับเรือเป้าหมายแบบเรียลไทม์ หากพบเป้าหมายระบบจะปรับเส้นทางการบินเพื่อให้สามารถเข้าถึงเป้าหมายได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ปิดท้ายด้วยการทำลายล้างด้วยหัวรบแรงระเบิดสูงที่สามารถทำลายโครงสร้างเรือเป้าหมายได้อย่างรุนแรง ความสำคัญทางยุทธศาสตร์ ด้วยความสามารถในการโจมตีระยะไกลและความแม่นยำสูง Exocet MM สี่สิบ Block สาม จึงกลายเป็นอาวุธที่มีความสำคัญต่อการป้องกันและรักษาอธิปไตยทางทะเลของประเทศต่างๆ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งทางทะเลอย่างเข้มข้น เช่นทะเลจีนใต้และทะเลอันดามัน นอกจากนี้ยังช่วยเสริมสร้างสมรรถนะทางยุทธศาสตร์ให้กับกองทัพเรือในด้านการป้องกันฐานทัพและเส้นทางเดินเรือสำคัญ โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงต่อการส่งกองกำลังเข้าพื้นที่โดยตรง สรุป Exocet MM สี่สิบ Block สาม คือขีปนาวุธต่อต้านเรือที่ครบครันด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยในปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยระยะยิงไกลแม่นยำและระบบนำวิถีที่ทันสมัยทำให้มันกลายเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับการป้องกันทางทะเลในยุคปัจจุบัน สำหรับใครที่สนใจอาวุธยุทโธปกรณ์ หรือเทคโนโลยีทางทหารสามารถติดตามเนื้อหาดีๆ แบบนี้ได้ที่ช่อง The Bike Inspire ของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง The Bike Inspire เพื่อไม่พลาดข่าวสารและข้อมูลดีๆ ในครั้งต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ